สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของ by chon สมอดำผู้เดียวดายสุขุสุขนะครับ คลิปนี้เฮาก็มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ ก็ตามสัญญานะครับ ก็มาพูดคุยกับพี่น้อง คือกำหนดการที่ทางสมาคมได้วางไว้นะครับก็คือเข้าไปติดตาม เงินซอยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ กับกระทรวงอุตสาหกรรม ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็รับปากว่าจะเร่งรัด ให้เข้าครม.ภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ถึงแม้ว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะรับปากนะครับแต่เฮากับบ่อยู่เฉยเฮาก็ต้องร่วมพลังกันสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮา นะครับ ก็ตามที่สมาคมวางกำหนดการไว้นะครับว่าจะ เข้าไปพรรคเพื่อไทยนะครับนำพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮาเข้าไปพรรคเพื่อไทย ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กกำหนดการเปลี่ยนไปดังเดิมนะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับบ่มีการยกเลิกเด้อพี่น้องนะครับกนัดพี่น้องทุกสมาคมทุกชมรมสถาบันนะครับ ก็มีการนำโดยสี่องค์กรชาวไร่อ้อยก็ที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ สห สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานนะครับ หรือว่าสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ จะนำพี่น้อง ทุก สมาคมนะครับสามสิบเจ็ดสมาคมนะครับเข้าไป กรุงเทพมหานครนะครับ จะเข้าไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเรียกร้องนะครับให้นำเสนอ เข้าครม.ให้เป็นมติครม.พี่น้องชาวไร่อ้อยรอมาโดนนะครับ ถึงตอนนี้พี่น้องชาวไร่อ้อย ก็ตัดอ้อยตามที่ทางรัฐบาลต้องการแล้วนะครับคือทำอ้อยสดนะครับได้ต่ำกว่า นะครับ ทำอ้อยไฟต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออ้อยไฟมีแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ้อยสด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเกินที่ทางรัฐบาลวางเป้าไว้นะครับ ดังนั้นพี่น้องทำดีก็ควรจะได้รับ เงินในส่วนนี้นะครับ ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมออกมาขอบคุณพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับคำขอบคุณนะครับท้าย ซื้อปุ๋ยไม่ได้นะครับ คำขอบคุณของกระทรวงอุตสาหกรรมบ่มีประโยชน์นะครับพี่น้อง เพราะว่าคำขอบคุณนั่นเรานำไปใช้จ่าย แลกกับปุ๋ย ที่จะมา ใช้ใน ไร่อ้อยของเราบ่ได้นะครับ ต้องเป็นเงินช่วยเหลือที่ตัดอ้อยสดเพราะว่าราคาอ้อยก็ถือว่าบ่สูงนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ตาม ที่วางนะครับ กำหนดการไว้ทั้ง องค์กร กำหนดการไว้วันที่สิบมิถุนายนนะครับก็เป็นดังเดิมนะครับพี่น้องเตรียมตัวที่จะเข้ากรุงเทพนะครับก็ติดต่อทางสมาคมนะครับลงชื่อ ทางสมาคมที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยกันนะครับทุกสมาคม ต้อง บ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าคนนะครับแต่ละสมาคมต้องมีพี่น้องชาวไร่อ้อยบ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าคนคือหนึ่งรถบัสนะครับที่จะนำทีมเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เข้าไปพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะทวงถามเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดตรงนี้นะครับพี่น้องเฮาก็เตรียมตัวนะครับเพราะว่าหากเฮาบ่แสดงพลังเสียเลยนะครับรัฐบาลก็นิ่งเฉยบ่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยเท่าที่ควรนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมถึงจะติดตามขนาดใดนะครับ โต้โผใหญ่นะครับก็ยังเป็นพรรคเพื่อไทยดังนั้นเฮาจึงต้องไปที่ทำการพรรคเพื่อไทย ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผู้ที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลโดยตรง เพื่อจะขับเคลื่อน ในส่วนนี้เข้าสู่มติครม.เพราะว่าเป็น เงินของพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ลงทุนลงแรงไปอย่างแท้จริงนะครับบ่แม่นเงินช่วยเหลือโดยเปล่าประโยชน์นะครับแต่ เงินตรงนี้นะครับก็เป็นเงินพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ทำดีตัดอ้อยสดก็สมควรจะได้รับนะครับตามกำหนดการ ที่วางไว้สิบมิถุนายนเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเฮาหากมีข่าวคราวคืบหน้าประการใดบ่าวซนจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบ ในครั้งต่อไปนะครับเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวไร่อ้อยผ่านพ้นอุปสรรคไป